โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Irida For Fun นั่นเอง วันนี้เราก็อยู่บนหลังยูนิคอร์นเอ๊ะ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าไททันหายไปไหน วันนี้ไททันไม่ได้มาเล่นกับพวกเรานะคะ โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลย
ตูจะเล่นตูจะเล่นโอ้ยโอ้ยจะเล่นจะเล่นว้าว
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้จะเล่น
ไปซื้อ skin แป๊บนึงผมขอไปซื้อ skin skin ตัวไหนดี
คุณจะกินผมเทปะ
ผมหา skin ที่แบบ
คุณดูดิ skin ผมเทปะ
วันนี้คุณไททันเขาไปทำเขาไปขโมยทีวีแม่มาใส่บนหัวเขานะคะ
คุณดู skin ผม เป็นไงแมงมุมแมงมุมเทปะแบบ เป็น robot เออ
ผมอยากเป็นกล้วยอ่ะ ผมเป็นกล้วยดีกว่า
เลยดิ คุณผมอยากเป็นอะไรดี ผึ้งไหม เอาผึ้งไหม
พึ่ง พึ่ง โอ้โห
ไม่เอาดีกว่าไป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 เล่นเถอะ
ก็ไปเล่นกัน วันนี้นะคะ ไอด้า เอิ่ม แมงมุมกล้วยไอด้านะคะ ก็จะมาผจญภัยกัน เฮ้ย ทำไมออกไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ออกไม่ได้จริง โอเค ออกได้แล้ว คุณไททันโกงอะคุณไททันไปโลกอื่นก่อนน่ะ อ๋อ ไม่ใช่ แล้วก็อยู่โลกเดียวกันนี่หว่า <laughs> ไททันบอกอะไรของเนี่ย
มีคนเหลี่ยม มาลุ้นกันครับไข่คอมมอนราคาหนึ่งพัน เกลือ
อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามของพวกเราแล้วนั่นเองนะคะ
แต่เราคิดปกไป อี พี ที่เก้าแล้วนะคะปก
โอ้ยเนาะ
คุณคุณคิดว่า อี พี นี้ผมจะได้ไข่แลปะ มาลุ้นกัน
ไม่น่าได้ <laughs> เฮ้ยผมเจอไข่นี้อ่ะ แต่ผมจะเก็บไว้
อีกแล้ว เฮ้ยคุณผมเจอไข่ แล้วแล้ว
และไอ
คุณมาเร็วมาถ่ายปกคลิป
โซ คุณโซดาเขาส่งรูปส่งคลิปอะไรมาเนี่ย
มาถ่ายปกคลิปเร็วคุณ
แป๊บนึง
โซดาจารุพิชานะฮะ
คุณมันมีปกคลิปไอ้นี่แล้วปกคลิปไข่แล้วผมเอาไปแล้ว ปกอ่ะต่อไปผมจะเอาเป็นปกรีเจน
เออจริงละงั้นผมเปิดไปเลย
รอทำไมเนาะ แล้วก็
เกลือ เกลือจริงด้วย ผมได้นกไฟอ่ะเอ้ยแมงมุมไฟอ่ะแหละแหละ
นกไฟ
ผมดูนกฟีนิกซ์บ่อยไปหน่อยคุณจะคิดว่า
เดี๋ยวจะมาเปิดไข่ธรรมดาดูซิว่าจะได้ตัวอะไรนะ เกลือหรือไม่เกลือเกลือหรือไม่เกลือ
เกลือว้าว
เกลือหรือไม่เกลือ เกลือ
ตอนนี้เราว่าเอาที่จริงนะคือ อี พี หนึ่งกับ อี พี สองอ่ะหลายคนอาจจะเห็นอุ้ยไททันแบบเป็นเด็กเด็กไม่รู้เออ
ทุกค น ทุกคน
ผมใช้ให้เขากับ หาหาอะไร
บรรยากาศ บรรยากาศแล้วตอนนี้คือหนาวมาก เพราะว่าเราเปิดแอร์ <laughs> คนดูแบบอะไรของมันวะ
ดูดีหนาวมากเลยนะหนาวคนที่มันผมปะแมงมุมยายแมงมุมอ่ะเป็นน้ำแข็งใช่ปะแต่น้ำ
เออ
แต่ปะ ไม่ดูพิศวง
เราต้องซื้อให้หมดนะเราต้อง
มันดูขัดแย้งกันจังเนาะ
ซื้อช่องให้หมดนะฮะ
เร็ว หัวเราะแล้ว คุณคุณ
ฮะ
ตอนสปอยดีปะจะปล่อยดีว่าคลิปพรุ่งเนี้ย จะปล่อยคลิปพรุ่งนี้ดีปะ
สปอย อย่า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  spoil อย่า spoil เราจะไม่ spoil ให้คนดู
แต่เนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่ามึงจะลงคลิปอะไรบ้าง
<laughs> พรุ่งนี้ผม
รู้แต่แมปเนี้ยแต่มันต้องมีแมปอื่นบ้าง
ผมไม่ spoil หรอกนะว่าผมจะลงคนเดียวหรือลงกับคุณตั้นฮะ
อ่ะผม ผมจะใบ้ๆนะฮะ คลิปพรุ่งนี้นะฮะยังไงก็มีแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
อืม
ยังไงก็มีแบบนี้ค่ะคลิปพรุ่งนี้อ่ะผม spoil แต่คุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละเนาะ
เออ
spoil ไปก็ไม่ได้อะไรอ่ะเนาะ
แต่ว่าพรุ่งนี้ผมว่าจะกระโดดหอคอยด้วย กระโดดหอคอยอะไรไม่บอกไม่บอกไม่บอก ก็ให้ทุกคนทายกันเองว่าจะกระโดดคนเดียวหรือจะกระโดดกับคุณไททัน
ไม่บอกไม่บอก
นะ
หรือคุณปูนนะฮะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ใจอยู่ว่า คุณ จะเล่นพิกกี้เมื่อไหร่
ผมจะไม่ถ่ายวิกกี้ลงช่องหรอกว่ามัน อย่า spoil ดิปะ
มันน่าเบื่อ โอเคเราเลิก spoil ถึงมากลับมามาเรื่อง อี พี นี้นะคะเรานะฮะ จะมาดูกันว่านะฮะ ใครจะได้ ตัวที่ดีที่สุดนะฮะเพราะรู้สึกว่า สองอีพี
หนาวปิดแอร์แป๊บหนาว
ปีที่เราทำมาฮะ มีแต่คำว่าเกลือนะฮะเกลือเต็มอี
เกลือเกลือ
พี เลยฮะไม่มีคำอื่นผสมเลยนะฮะ
เกลือเกลือ
เกลือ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 นะฮะ
ตอนนี้คือแบกแมลงจนหลังจะหักแล้วอะ
ไปได้คิดเหมือนกันปะ สภาพหลัก สภาพไตตอนเนี้ยคือเป็นโรคไต เกลือ เกลือเกินไป เออ เข้าใจเนาะเกลือ
เกลือหรือไม่เกลือ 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 เกลือ อืม เกลือ
เกลือหรือไม่เกลือเกลือหรือไม่เกลือเกลือหรือไม่เกลือเกลือสีน้ำตาล
เกลือเต็มเต็ม
เกลือเต็มหน้า เฮ้ย เพราะผมอัปเกรดร่างใหม่อ่ะ คุณที่ขึ้นนะเวลาแบกแบกแมลงอ่ะมันไม่มีนะมันไม่มีอยู่บนหลังผมอ่ะ
แล้วมันอยู่ไหนอะ
คุณมาดูดิ สงสัยผมกินแล้วก็ขายแล้วก็แบบขายเอาไปขายมั้ง เงาเงาหิว ขายแล้วหิวเงินหิวเงิน ขาย มาครับขายแลใบที่สองทำไม อี พี นี้ผมได้ขายแลบ่อยจัง
อีพีเฮ้ยคุณไข่แล
สอง อีพีแล้วขายแลเลย
ผมก็ขึ้นไข่แลเหมือนกัน
มาเปิดพร้อมกันปะล่ะ
ตังค์ยังไม่พอดิ
ผมก็ตังยังไม่พอ
เก็บแมลงไปเรื่อยๆฮะ เฮ้ย ไอ้ลูกน้อง เดินข้ามแมลงไปแบบนี้ได้ไง
ดูดิผมผมผมกำลังนึกอยู่ว่าลูกน้องผมมันมันไปเรียนวิชาอะไรมามันเดินน้ำได้มันเดินแบบลอยน้ำได้คุณ
เออ ใช่ ดูดิ เนี่ยมันลอยน้ำได้
พอเราเดินปุ๊บเอาทำไมเราตก
เออเราเดินตก
ทำไมเราตก
อ๋อ หรือว่าเราอ้วนเกินเหตุ
พอลัง แล้วลูกน้องแบบเฮ้ยโอเคนะเงินไปฉันพวกเราแบบ จะเดินยังไงวะ วิชาอะไรมาก่อน งงเนาะ
เออ
มามาเปิดพร้อมกันมา
แป๊บนึงดิ ตังค์ยังไม่พอเลย เหลืออีกสามให้ลูกน้องหาตังค์เอง
ตอนนี้คนดูสงสัยแล้วทำไม จากสอง อี พี แรกฮะ ผมฮะเป็นเด็กหน้าเอ๋อ อี พี ที่สามผมเป็นไททันทีวีแมนเวอร์ชันแมงมุม มาแค่ทุกวัน ต้องรอดูพรุ่งนี้
โอเคมาเปิดกันเลย
รอดูพรุ่งนี้
เกลือหรือไม่เกลือ เกลือหรือไม่เกลือ ได้เปลวไฟเหมือนเดิมอะ
ไม่เกลือ
เปลวไฟเหมือนเดิม
เกลือไหมเกลือไหม
ไม่เกลือ
โอ้ยเกลือสุดเลยคุณได้ แมงมุมสีแดง โอ้โห
<laughs> แต่ผมไม่เกลือนะฮะ
แบบ ผมเสียใจแล้วอ่ะ
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นไข่ปกติ
มียาดมให้ไหม ต้องการยาดมด่วน
อมลูกกระจอกตัวเองไปก่อนละกัน
โอ้ สีแดง ข้าวเผือกไข่คงม่อมไปอย่างนี้ได้ กับตอบย้ำแล้วผมจะเลิกเล่นเกมนี้
เป็น ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เราขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายของวันนี้ แล้วเราก็จะแยกย้ายกันไป
กินข้าว
ใครไม่จะกินข้าวตอนสามทุ่ม
คุณคุณคุณผมจะขายรีเจน
อ่า
มาช่วยกันกันนะ
แล้ว แล้วอย่างไร
เกลือให้ขายรีเจนใบนี้
เอ่ม อี พี นี้เราจะไปอย่างไวนะฮะ
ใช่ฮะเราจะ
จะไปกินไวๆ
ไปโลกสี่
เราจะไปกินไวๆ
ไวเหมือนเปิด
วัน
แถลงนะฮะ
อี พี นี้เราจะไปกินไวๆกัน
ผมจะขายรีเจนสองใบเลยอ่ะเปิดไปไหนก่อนดี
ไวไหนก็ได้ต่อแล้วไวไหนก็ได้ต่อแล้ว
ใครขายรีเจนสองใบเลยอ่ะเปิดไหนก่อนดีอ่ะ คุณมาช่วยผมคิดหน่อยเปิดขายรีเจนสองใบพร้อมกันเลยไหม
ได้
แต่ตอนนี้ตังค์ไม่พอ
ไม่เราจะต้องซื้อพวกนี้เพราะว่ามันจะช่วยให้พื้นที่ไอ้นี่นะคะ พื้นที่มันจะกว้างขึ้น
คุณคิดว่า
ถ้าเราซื้อแถบเนี้ย
ผมรู้สึกวีลาสังหรณ์ว่าพอเปิดไข่ดีเจนเราจะได้แมงมุมแดงว่ะ
กว้างขึ้น <laughs>
รู้สึกวีลางสังหรณ์อ่ะ
ให้ผม ให้ผมให้ผมไปให้ให้
ต้องพูดดี
ให้ผมไปยืนให้กำลังใจไหมเผื่อจะได้ตัวแรงเหมือนผม ผมแบบฮวงจุ้ยดีอ่ะ
มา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 อยู่ให้กำลังใจผมหน่อย ผมรู้สึก
เออ
ผมรู้สึกว่าผมจะได้เกลือ
เนี่ยลูกน้องทุกคนทำไมมันลอยน้ำได้วะ มาเอาไหนก่อน เอา
ไม่คุณ ความความแปลกคือคุณอะไข่ไข่รีเจนอะของคุณอะออกยากมาก
เอิ่ม
สาม อี พี ที่เราทำมาคุณออกแค่ใบเดียวเว้ยเล่นนอกรอบคุณก็ออกแค่ใบเดียว แต่พอผมเรียกว่าออกห้าใบแล้ววันเนี้ย
แต่ว่าคุณไม่เคยได้ตัวแรเลย มาดูจากรางสังหรณ์คุณควรจะเปิดใบที่แพงสุดก่อนฮะ โอเค รับรอง เกลือ เกลือ
ผมได้
ผมบอกแล้วฮะ ลางสังหรณ์ของผมอะควรเปิดอันนี้ก่อน แล้วคุณไปเปิดอันนู้นทำไม ไล่ลำดับไม่ถูกต้องก็ได้เกลือนะฮะ
ทุกคน ได้
โปรดจงเชื่อหมอดูไอริดา
ไข่ครบ
โปรดจงเชื่อหมอดูไอริดา
เฮ้ยตอนนี้ได้เรนโบว์เออไม่เกลือตอนนี้
<laughs> โอ้โห แมลงเต็มเลย เดี๋ยวคุณ แมลงมันถูก คุณแมลงมัน มันขึ้นมาได้ไง มันไม่ถูกแช่แข็งหรอ
จริง
เราจะมาเปิดไข่นะคะ ทุกคนจะบอกว่า เราจะไม่แบบว่าไปถึงสะพานเลยนะคะ เราจะเปิดไข่เพื่อให้มันไม่เบื่อ น่าเบื่อจนเกินไป ไข่ธรรมดา
เออไม่ใช่แบบ
เกลือหรือไม่เกลือ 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 เกลือเต็มเต็มปาก ไป
แบบนี้นะแนะนำให้ทุกคนเล่นนะคะเพราะจะเกลือ
จะได้กินเกลือกันเต็มๆเลยนะฮะ
เอาจริงๆนะ ไอด้าเดี๋ยวตั้งแต่
แป๊บนึงนะฮะ
อี พี นะเราจะแปะเราจะแปะลิงก์ map ไว้เว้ย ไม่เว้ยไอด้ามันแปะลิงก์ map ไม่เป็นหรอใครอยากได้ใครอยากได้แบบ อยากได้อยากเล่นตามอะแต่ขี้เกียจ แต่อยากแบบขี้เกียจสรรหานี่ Roblox ฮะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ map ไว้ให้ในช่องผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลงด้วย
ถูกต้องนะฮะ
ใครอยากเล่นก็เชิญเข้าที่ช่องผมฮะไตต้าซอวันนะแล้วกดตรงชุมชนฮะ แล้วผมจะแปะลิงก์แบบไว้ตรงนั้นนะ
แล้วก็จะมาเปิดไข่ใบต่อไปนะฮะ เกลือหรือไม่เกลือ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 
เกลือเกลือเกลือหรือไม่เกลือ
เกลือเต็มเต
เกลือ็
ม
คุณเออคุณที่บอกผมปะพรุ่งนี้เราไม่น่าได้ลงคลิปสาเหตุไปโรงพยาบาล
เออ
ไปรักษาไตหรือไปฟอกไต
โอเค มาไข่ใบที่สาม เกลือหรือไม่เกลือ เกลือหรือไม่เกลือ
เกลือ
เกลือหรือไม่เกลือเกลือหรือไม่เกลือเกลือเต็มเต็ม
เกลือ เกลือ ไม่เกลือ คุณต้องเปลี่ยน หรือไม่เค็มเข้มหรือไม่เค็มเข้ม
ตอนนี้ใกล้ถึงสะพานแล้ว
คุณ เวลาผมเก็บแมลงคุณ เวลา มันกินเว้ย จริงๆผมดูเออผมดูไอไอ ภาพมันเก็บแมลงอ่ะดูดิมันแบบง่ำแล้วก็ยัดใส่ทีวีอ่ะ
คุณช่วยผมด้วยผมออกไม่ได้
อยู่ไหนอยู่ไหน คุณเนด้าอยู่ไหนคุณเนด้าอยู่ไหน คุณเนด้าอยู่ไหนคุณเนด้า คุณอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ใต้ยายแมงมุมเนี่ยแล้วออกไม่ได้
เอาอีกแล้วผมไม่ช่วยเด้อ
ออกได้แล้ว ไม่ง้อหรอกครับ
ไปโซนอะไรตรงนั้น เกลือ ไม่เกลือ เข้มเข้ม เข้มหรือไม่เข้มก้ามมันกิ้ง เกลือเกิน เก่งมือ ตอนนั้นผมกำลัง โลกสี่อย่างเดียวเลย
ถ้าเกิดเราถึงโลกสี่แล้วก็จะปิดคลิป
อา ผมใกล้ถึงโลกสี่แล้วนะผมได้สี่พันแล้ว แล้วก็
เหมือนกัน
ดูแล้วแต่เราต้องแบบปลดล็อกโลกสามให้หมดก่อนนะฮะ
โห กว่าจะปลดล็อกครบเนี่ยผมว่านะแม่ผมด่าตายแน่
ถือว่า ไข่ไม่ออกอีกแล้ว ไข่ที่เจอ
โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดโลกสี่กันนะคะ ไปเปิดประตูสิเออ
หมอดูครับหมอดูครับหมอดูไอราด้าครับมาช่วยมาช่วยเปิดไข่รีเจนหน่อยครับ
แป๊บนึงครับ หมอดูเขาเปิดเอิ่มประตูก่อน
ผมบอกตอนนั้น ตอนนี้ผมไป
โอเค
เล่นรอบๆแบบเล่นฟาร์มเนี่ย
ไปโลกสี่กัน ไปโลกสี่ก่อนนะฮะ
ไปเล่นฟาร์มใช่ปะ อยู่ดีๆคือแบบเจ้าไข่รีเจนบ่อยมากแล้วแบบ เลยว่าแบบ super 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 super
นี่ค่ะเรามาโลกสี่แล้วทุกคน
ผมยังไม่ได้ไปอ่ะ
มาเดี๋ยวเราจะมาดูรางสังหรณ์ให้คุณไตตันกันนะฮะ มาคุณไตตัน
แป๊บนึงขอเก็บเงินก่อน เงินอยู่สามพันเนี่ยจะเปิดยังไงก่อน
ผมดูจากรางสังหรณ์ใบนี้แล้ว น่าจะได้ตัวแรหรือไม่ก็เกลือเค็มๆ ไม่ได้รีเจนแน่
แต่ว่าเป็นไข่รีเจนนะ
แต่คุณจำไม่ได้หรอครั้งนั้นอะคุณเปิดไข่รีเจนแล้วคุณได้แมงมุมแดงอะ
ผมจะไม่เล่นเกมนี้อีกต่อไปผมได้ซุปเปอร์
อืม
คุณเนี่ยรักฉันขอน มันน่าคุณอ่ะ ใช่ผมอ่ะ ผมได้ซุปเปอร์เลยอะ
ขณะนี้นะฮะเราก็ รอคุณตั้น
เราก็กำลังเครียดอยู่นะคะทำไมได้ซุปเปอร์บ่อยจังนะข่อย
ตั้น
เปิดไข่อยู่ไข่มันก็เปิดไข่มันก็ไอ้นี่บ่อยจังผมขอผมขอไปโลกสี่ก่อน
ไปโลกสี่เลยเพราะว่าเราจะได้จบคลิป
เก็บเขาเก็บตังค์ก่อนอีกห้าพันมีอยู่สามร้อยเนี่ย ยืมอีกสองพันได้ปะ ยืมมาสองพัน
สองพันคือหมดตัวเลยนะ
มีปะ
นี่นะฮะตรงนี้เราจะต้องใช้เป็นห้าพันนะคะผม
คุณทำไมผมรู้สึกว่า ไอ้ บล็อกโลกสามมันน้อยจังที่มันผมปะ
เอออันนี้จริง
ตรงนี้มันก็เหมือนเป็นหมดเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมเปิดล็อกแล้วมันไม่มีทางต่อตรงนี้นะ มันมีแต่ตรงเนี้ยจริงไหม เห็นปะมีแต่ตรงนี้
เออจริง
แสดงว่าตรงนี้ก็เว้นว่างมันก็แบบเยอะเลยนะเนี่ยเห็นไหม
จริงจริง
เป็นทางเดินที่น้อยนะกันเออ
มาเร็วมาเร็วรีบรีบเปิดครับ
ทิ้งช้าคุณ คุณไปเล่นรอบสี่รอบผมเลยก็ได้ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ไปเล่นโลกสี่รอบผมเลย สำหรับหน้าปกน่าจะเป็น อะไรวะ
ไม่บอกไม่บอกอย่าไปบอกอย่าไปบอก
อย่าไปบอกกับบ้าและตอนต้นคลิปบอกไปแล้วว่า
คุณคลิปนี้เรา spoil มาเยอะแล้วต่อไปจะจะต่อจากนี้จะไม่ spoil อะไรแล้วห้าม spoil ใคร spoil โดน
ไอ้ตรงปักษะ โดนโดนตบ
โดนช้อนแกง
กันโดนชัด ได้โดนจริงอ่ะ
ตรงนี้นะฮะ เราก็จะต้องทำการใช้เป็นอะไรก็ไม่รู้แต่เราต้องเปิดพื้นที่เพื่อให้มันจะไม่มีแมลงเราจะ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 
ขออภัยในความพูดไม่รู้เรื่องของ คุณไอด้านะเพราะเขาอาจจะนั่นแหละ ไม่รู้เรื่องนิดนึงค่ะ ผมผมปะรู้สึกมันแบบทางเนินโลกสี่มันน้อยมากเลยอะเนาะ
อืมจริงจริง
โลกสามโลกสามเลย มีแบบ
โอเค
ตรง พวกเขาวงกต
ไข่กัน ตังเก้าบาท
ลูกกระจอกแบบ ทำไมกูต้องเกิดมาเป็นลูกกระจอกอีนี่
<laughs> เอาเร็วยืนนิ่งทำไมล่ะไป
เราก็หมัดเลยนะตอนเนี้ยถ้าผมถ้าเบื่อมันกัดได้มันกัดไปแล้วนะแต่เราเป็นแมงมุมกับมันไงเลยกัดไม่ได้ ว่ะเจ้านายกวนตีน
โอเค ขอบคุณสำหรับตังสสี่ร้อยหกสิบสี่บาท
เอเปิดแล้วหมดแล้วมาที่เหลือเราตังห้าพัน
นะฮะ เกลือหรือไม่เกลือ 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 เกลือ เกลือ
ไปได้แล้วเราเล่นโลกสี่เลยไหมเล่นโลกสิบอะผลลัพธ์โลกห้าเลยไหม เดี๋ยวจะเอาอีกนะ
อย่าอย่า ผมจะโดนแม่ด่าตายอยู่แล้วเนี่ย ไปไปเปิดห้าพันครับคุณตั้น
สามพันเจ็ดนะคุณทำไงได้
เอาตังค์ผมไปยืมไหมล่ะ
คุณมีสองบาทเนี่ยผมจะยืมเท่าไหร่ก่อนถึงเก้าบาทเนี่ย เกลือหรือไม่เกลือเกลือ
คอนเซปต์ของคลิปนี้ก็คือเกลือหรือไม่เกลือ เกลือหรือไม่เกลือ เกลื
เกลือ
อ
เกลือ คุณนะผมเปิดไข่คลิปนี้ผมเปิดไข่รีเจนได้ตั้งส่งไปอ่ะ
ไป
ผมได้ เลยอ่ะ คุณเหลี่ยมอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะ
คุณไม่ให้กำลังใจผมอ่ะ
โอเค คนคนคนหาที่ปิดคลิปหาที่ปิดคลิป
อันนี้ปิดคลิปเหรอ ปิดวิดีโออยู่เหรอ
ไม่ได้ปิด มาทุกคนเดี๋ยวเราหาที่ปิดคลิปกันมา เอาแล้วผมกลับยังไงอ่ะ ผมติดช่วยด้วย โอเคมาแล้ว
ผมก็เป็น เกลือหรือไม่เกลือเกลือหรือไม่เกลือ
โอเค เราจะไปปิดที่ไหนดี กินมาคุณเข้าร้านสกินมา มีที่ปิดคลิปแล้ว
ทำไมเขาแต่ร้านสกินอ่ะเป็นอะไรกับร้านสกิน
เข้ามา มา
ไม่คุณจะกดเข้าไปในเมื่อคุณก็กดปุ่ม skin ได้
มา
กดมันก็วาร์ปเข้ามา
ออกมาตรงประตูสอง ออกมาประตูสอง อย่าออกประตูหนึ่ง เราจะออกประตูสองกันมา โอเค แล้วก็จะปิดในโลกที่ไม่มีบ้านใครเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Irida For Fun และคุณ Titan For Fun ด้วยนะคะ วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน Goodbye
เย้
เย่เย่เย่ลงน้ำเลย